อ้นให้คำปรึกษาหลายๆคนนะคะ สิ่งที่อ้นสะเทือนใจบางครั้งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังถึงการที่คนในครอบครัวทำร้ายเขา บางทีเป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวเองแท้ๆ บางคนเป็นเพื่อนสนิท บางคนก็เป็นญาติพี่น้อง บางคนก็เป็นคู่อริที่มาทำร้ายเขา ในขณะเดียวกันก็จะมีบางคนที่ลุมโทรมผู้หญิง โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตั้งคำถามว่าทำไมมนุษย์ถึงทำร้ายกันได้น่ากลัวขนาดเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เผลอไปทำร้ายคนอื่น อยากให้ลองหยุดสิ่งที่เราไปทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายอยู่ คุณถูกตบ ถูกตี ถูกกระทำย่ำยี ถูกดูถูก ถูกเหยียดหยาม ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกทำสิ่งต่างๆที่เป็นความอยุติธรรม วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อใจ คุณหมดหวังกับมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่คุณเคยไว้วางใจ คุณรู้สึกแย่จนไม่รู้ว่าชีวิตเนี้ยอยู่เพื่ออะไร จะไว้วางใจใครได้ วันนี้อยากเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะว่ามีคนที่คุณสามารถไว้วางใจได้ คนนั้นคุณจะสามารถพูดทุกเรื่องได้ โดยที่เขาจะเก็บความลับให้คุณ คนนั้นจะฟังคุณได้ตลอดเวลา และมีสิ่งที่ดีให้กับคุณ คุณรู้ไหมว่ามีพระผู้สร้างที่รักคุณ มองคุณอยู่ เห็นชีวิตของคุณ และรู้จักคุณดี และยอมรับสิ่งที่คุณเป็นทุกอย่างในพระคัมภีร์นะคะ 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 9 ดังที่มีเขียนไว้ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ และใน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ถ้าคุณได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้าที่รักคุณ ได้มีชีวิตอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ คุณจะมีสิ่งใหม่ คุณจะมีความหวัง สิ่งที่คุณเคยรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต คุณเคยสิ้นหวังกับมนุษย์บางคน คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อและคุณถูกทำร้ายซ้ำๆ พระเจ้าจะปลอบประโลมหัวใจของคุณ อยากให้คุณได้รู้จักพระเจ้าที่รักคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากรู้จักพระเจ้า คนที่เห็นชีวิตของคุณและรับคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาดมากน้อยแค่ไหน อ่อนแอแค่ไหนนะคะ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่เข้ามาเช็ดน้ำตาให้กับคุณในยามที่คุณร้องไห้ วันนี้ลองเปิดหัวใจของคุณดู คุณอาจจะมีประสบการณ์ของการปลอบประโลมและเช็ดน้ำตาให้กับคุณนะคะ เพียงแค่คุณ อธิษฐานตามง่ายๆแบบนี้นะคะว่า ข้าแต่พระเจ้า ลูกอยากรู้จักพระองค์ ลูกมีความทุกข์ ลูกถูกกระทำย่ำยี ลูกกลายเป็นเหยื่อของคนบางคนที่ทำร้ายชีวิตของลูก ลูกเจ็บปวด ลูกอยากได้รับการเยียวยารักษาจากพระเจ้า ลูกเองก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ดี เคยผิดพลาด แต่วันนี้ ลูกยอมรับและกลับใจใหม่ ขอพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ที่ตายไถ่บาปให้กับลูกบนไม้กางเขน โปรดชำระชีวิตของลูก ชำระความบาปของลูก และเปลี่ยนหัวใจใหม่ให้กับลูก ลูกอยากมีชีวิตใหม่ อยากมีความหวัง อยากมีชีวิตที่ชื่นชมยินดีและผ่านปัญหาได้ ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรคุณ และอยากให้คุณได้รู้จักพระเจ้าที่รักคุณจริงๆ และจะปลอบประโลมหัวใจที่บอบช้ำของคุณค่ะ